โยทุกคนตอนนี้ช่อง Silserker มีเสื้อแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูตามลิงก์ด้านล่างได้เลย เย้ เฮ้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับ และวันนี้เราอยู่เกม Plus Ultra II โอ้พูดแล้วเจ็บคอ ก็ตอนนี้เราอยู่ในหน้าสร้างตัวละครนะครับ เรามีให้เลือกทรงผม เมื่อกี้เหมือนเห็นหัวล้านแวบๆเราสามารถใส่ทรงผมได้สองทรงซ้อนๆกัน ซึ่งอย่างที่บอกพี่เป็นคนที่สร้างหรือสร้างสรรค์อะไรได้อย่างสวยงามมาก ฉะนั้นพี่จะสร้างอะไรที่มันสุดยอดให้ทุกคนดูนะครับ ผิวก็ต้องมีความเข้มข้นนิดนึงนะ หน้าดูไม่เห็นเท่าไหร่ สีตาเหรอ สีขาว มันปรับสีผมได้ ใช่ ตอนนี้เราจะเป็น <laughs> มนุษย์หัวแดงคุงนะครับ <laughs> พี่เห็นหน้าตามันแล้วพี่รับไม่ได้เลยดิ <laughs> ช่างมันโอเคเราเลือกเสื้อผ้าก่อน เราจะเลือกเสื้อผ้าที่มีความน่ารักสดใส เราจริงเสื้อเกมนี้ถือว่าเป็นเสื้อที่สวยมากเลยนะครับที่รู้สึกว่า เสื้อแต่ละตัวทั้ง texture ทั้งลายเสื้ออะไรมันดูดีดี นี่เลยมนุษย์ตะยู สุดยอดมองแทบไม่เห็น โอเค กด continue เลยอ้าวมันต้องใส่ชื่อด้วยเหรอ งั้นใส่ซิลเฉยๆแล้วกันนะ โอเค เลือกสล็อตมันมี เอ้ย มันมี2อัตลักษณ์เหรออัตลักษณ์ที่2ใช้เวล800อัตลักษณ์แรกก่อนแล้วกันนะ ให้เลือกระหว่างแบบ ให้เลือกประเภทอัตลักษณ์มี Emitter Mutant Transform แต่พี่อยากลองเป็นสายแปลงร่างฉะนั้นพี่เลือก Transform นะครับ คือเกมนี้สามารถสร้างอัตลักษณ์ขึ้นมาเองได้นะ มีขนาดตัวด้วย แปลงร่างแล้วต้องเปลี่ยนขนาดตัวได้เหรอ เยี่ยมเลยคูณ2ไปเลย ไม่อ่ะ มันไม่เท่เลยแฮร์รี่ สายแปลงร่างพี่คิดว่ามันจะเป็นแบบแปลงร่างเป็นนกเท่ๆหรืออะไรวันนี้นี่มันแปลงร่างเป็นก้อนโคลนหรืออะไรสักอย่างพี่รับไม่ได้ ย้อนกลับก่อน นี่เลยพี่เป็นสาย Mutant Mutant เป็นเหมือนพวกกลายพันธุ์ใช่ไหมไม่จะเลือก Animal เลย Animal มีเขาอ่ะโอ้ย มีเขาด้วย เฮ้ย หัว Chicken นะหัว เฮ้ย ดีมาก หัวไก่ พี่รักสิ่งนี้ พี่นึกถึงไก่ตอนที่พี่นั้นเลยอ่ะ มันจะเป็นไก่ที่ดูดีที่สุดในจักรวาล คิดถึงไก่จังเลยครับ เฮ้ย ไก่มีหางใช้ได้นี่เรา นี่มันไก่ติดเชื้อไหมเนี่ย โอเค นี่คือขบวนการไก่ติดเชื้อนะครับ ก็ขนไก่ พี่จะเป็นไก่สีเหลืองนะ เราจะได้นึกถึงแบบไก่ KFC ชุบแป้งทอดอะไรเงี้ย หน้าตาคล้ายกันเลย ส่วนตาเอาตาแบบไม่ดุมาก พี่เอาตาสีแดงแล้วกันนะ มันจะได้มีความรู้สึกว่ามันน่ารัก Color ที่เหลือช่างมัน โอเค กด continue เลย หน้าตาดูดีสุดๆ เลือก main stat เราอยากให้มันเก่งด้านไหน พี่อยากให้ไก่พี่มันเอาด้าน quirk ไปก่อนไหม มันจะได้มีพลังแปลงร่างที่มันดูดี พี่บอกเลย ไอ้หน้าตาที่พี่สร้างขึ้นมาทั้งหมดนั้นน่ะ มันใช้ไม่ได้ผลกับอะไรเลย เกมนี้จริงๆ พี่อยากเปิดเพลงนะ แต่ว่า มันไม่มีปุ่มปิดเพลงอะครับ ทำไมพี่เริ่มมามันมีคนพยายามต่อยตีพี่วะ เดี๋ยวพี่เอาหางขึ้นสนิมฟาดนี่
นานี้
รู้สิ
นี่คืออัตลักษณ์พี่ใช่ไหมพุทธ น้องกุ๊กไก่
อัตลักษณ์ผมรู้สึกว่าเท่กว่าเยอะเลยแล้วดูสิ
ไม่อ่ะ แกจะมาสู้ไก่ KFC พี่ได้ไงถึงมันจะสีขึ้นสนิมไปบ้าง <laughs> คือที่มันเห็นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่โดนโคโรนากัดกินนะเว้ย แต่มันแบบ
มันสุกแล้ว
มันชุบแป้งทอด มันอร่อย KFC มา งั้นเราสอนสร้างอัตลักษณ์กันก่อน ในการสร้างอัตลักษณ์นะครับทุกคน ให้ทุกคนมาที่หน้าเมนูทางซ้าย กด skill กด quirk หนึ่ง มันอ่านว่า quirk ไหม เรียกว่าอัตลักษณ์หนึ่งดีกว่า กดสร้างความสามารถสร้าง ability create ability ตรงนี้ มันจะมีให้เราเลือกระหว่าง combat range และ combo combat เหมือนกับการโจมตี ประชิด ปิดปิด ตุ้มตุ้มอย่างนี้ range คือยิงระยะไกล อย่างนี้ยิงปิด บึม ประมาณนี้เลย แล้วก็ combo combo คือแบบตีต่อเนื่องอ่ะ combo คือการตีต่อเนื่อง ฉะนั้นพี่เอาใส่ combo แล้วกัน พี่รู้สึกว่าเป็นไก่ขวดรัวๆมันเหมาะกับไก่มากกว่านะ คือไม่รู้จะมีหางไว้ทำอะไรนะ ควรดีกว่า โอเค มันจะมีให้เราเลือกแอนิเมชันว่าเราชอบแอนิเมชันไหนในการกด combo นี้ ซึ่งเวลาเราเปลี่ยนเราต้องกด preview ทุกครั้ง แอนิเมชันเหมือนกับ มันเหมือนเป็นการตั้งท่าอะไรพวกเนี้ย นี่ทุกครั้งที่เปลี่ยนเห็นปะท่ายืนมันจะไม่เหมือนกันเลย ทำไมมันต้องชี้ออกขวา โอ้ยโอ้ยใครต่อยพี่ใจเย็นลูก ท่ามันไม่ใช่อ่ะ มันเหมือนตั้งท่า <laughs> นี่เลย ชูแขนสองข้างก่อนแล้วค่อยข่วนดีมาก ถ้า starter คือท่าที่เรากดนี่ไง ทุกครั้งที่เรากด อ่ะ มันจะตีท่าที่ต่างกัน เช่น slam slam เป็นทุบตุ้ม strong punch คือต่อยทีเดียวแรงๆอย่างนี้ แล้วก็จบด้วยท่านี้ rush hit คือฟาดเข้าไป หรือจะไม่มีก็ได้ แต่พี่ว่าพี่อยากได้เนี่ย มันมีอันนึงอ่ะ เนี่ยมันมีไอ้ต่อยอันแรกเนี่ยพี่ชอบมากเลย โฮลองน่าจะมีแบบ เดี๋ยวดูก่อนนะ มันเหมือนกับว่าเราอยากจะจบด้วยท่าอะไร kick up คือเตะขึ้น ข่วนเสร็จ kick kick อย่างนี้ ถ้าเรา punch สองทีติดได้ไหม Finisher คือท่าจบ เหมือนจบ combo เช่น Finisher Heavy Punch ปาก เห็นไหม คือทุกครั้งที่เราใส่นู่นใส่นี่ มันจะมี Energy Count ด้วย ว่ามันใช้ Energy เท่าไหร่ ใช้ Damage เท่าไหร่ อ่ะเราก็กด Create ใช้ตัง 2,000 เราจะได้ combo มา แล้วก็กดใส่ซะ ใส่เอาเป็นตัว R แล้วกันนะ โอเคเรียบร้อย ก็คือทุกคนจะสามารถมีอัตลักษณ์ของตัวเองได้ แล้วก็ใช้ปุ่มตัว C ฟื้น MP นะ ก็คือเกมนี้มันดีอย่างมันสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองได้นั่นเอง วิธีการเล่นเบื้องต้นก็มาคุยกับอาจารย์อบ ก็คือเราอยู่ตรงเนี้ย ตีมอนไปเรื่อยๆ มอนที่ใส่ชุดนักเรียน UA เนี่ย ตีไปจนแบบเวล 15 นะ แล้วเราค่อยเปลี่ยนที่ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นเรื่องต้นนั่นเอง โอ้โห มันต่อยพี่สักกระเด็นเลยตัวนี้กระตา ไก่ควร
ผมสามารถใช้ท่ากระจายทีเดียวตายได้เลย
อย่าคิดมาสู้กับไก่พี่
ก็เลยเรา
ไก่พี่มันชุบแป้งทอดมันอร่อยมากเลย
<laughs> กัดแล้วติดพิษ
เฮ้ย ไม่ติดหรอก ติดบัตรทะยัก ไอ้นี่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 ตายเถอะครับพี่ นี่ไงมันจะขึ้นว่า mission สำเร็จแล้ว มันก็จะปลดล็อก EXP ให้เรา เนี่ยมันจะขึ้น mission successful level เราก็จะอัพ ซึ่งตอนนี้พี่น่าจะเลเวล5แล้วล่ะ เลเวล5 โอเคก็เรามาถึงหน้า status stat กันนั่นเอง stat ก็จะบอกเวลาเรา level up มันจะมี point up ใช่ไหม มันจะมี essence quirk stamina strength essence นี้พี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน แต่ว่าไอ้ quirk ก็คืออัตลักษณ์กันแหละ ก็อาจจะทำให้ท่าของอัตลักษณ์เราแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ stamina ก็อาจจะทำให้พวก เขาเรียกอะไรอะหลอดพวกการพุ่งตัวหรืออะไรพวกนี้เยอะขึ้น แล้วก็ strength อาจจะเพิ่มความแรงในการต่อยเตะต่อย ก็ยังไม่ confirm เรื่องข้อมูลตรงนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าพี่พยายามหาข้อมูลแล้วมันหาไม่ได้เลย ก็เอาเป็นว่าเข้าใจตามนี้ไปก่อน อัพ strength ไปก่อนแล้วกัน เยี่ยม ของพี่ combo ก็ขึ้นเยอะนะทำไมเวลาต่อยแล้วมัน โอ้คนนั้นเขาสาด skill อะไรอ่ะ เท่จุงเลยจ้า โอ้โหเดี๋ยว นั่นมัน engine นี่หว่า EXP จะขึ้น2แบบ มาจากภารกิจสำเร็จ แล้วก็มาจากที่เราตีโดนตัวศัตรูนะ ตีอากาศเกมนี้ EXP ไม่ขึ้นนะจ๊ะ mission สำเร็จ ก็ได้ตังกับ EXP ตัง600ก็ EXP 750 อยู่ตรงนี้ยาวๆไปเลยครับ จนเวล15 นั่นเองเธอเปลี่ยนจุดได้ โอเค พุทธไปทางไหน วิ่งจากหน้าโรงเรียน
โอเควิ่งจากหน้าโรงเรียนตรงมาพี่จะเจอกับป่าไม้ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดตีบอสตัวแรก
ว้าว
ซึ่งสำหรับผมอันนี้น่าไม่น่าจะใช่ตัวที่อ่อนที่สุดอ่อนสุด บาคุโกทางนี้ทางนี้เห็นไก่พี่เรารู้สึกกลัวยังไงไม่รู้อ่ะ
คิดมากนะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อ นี่ใช่ไหม quest ด้วย15โอเค แต่มันไกลเกินไปป่ะ
แล้ว
จนพี่รู้สึกว่ามันไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้ไอ้ quest ที่2อะ
ผมก็เพิ่งรู้ไม่นานนี่แหละ เวล100กว่าๆผมถึงเพิ่งรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ พี่เห็นขยะรอบๆไหมเราสามารถช่วยกันเก็บได้นะ
โอเค ต่อไปเป็น quest เก็บขยะรอบทะเลเหมือนในอนิเมะเลยเวลามันฝึกมันต้องเก็บขยะ ตัง 1,500 EP 2,000 โอ้ my god นี่มันดีสุดๆไปเลย ก็ตามนั้นแหละ พอเวล15เราก็มานั่งเก็บขยะกันอย่างเงี้ย ขึ้นเร็วดี แล้วก็ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ลองมาเล่นดูได้นะ พี่ว่ามันเป็นเกมที่เล่นเพลินๆดีเหมือนกัน แล้วก็ฝึกความสร้างสรรค์ในการคิดอัตลักษณ์ให้เหมาะกับสไตล์การต่อสู้ของตัวเองด้วย โดยที่ไม่ต้องใช้เงินไปสุ่ม <laughs> เหมือนเกมอื่นๆ แต่สำหรับคนที่ไม่ถูกกับแนวนี้ พี่ว่าก็อาจจะไม่ถูกไปเลยละมั้ง บางคนอาจจะคิดว่ามันเล่นยาก แต่ถ้าเราค่อยๆศึกษาและทำความเข้าใจมัน มันก็อาจจะพอไปได้อยู่นะ วิธีการรับ quest เกมนี้ต่างกับเกมอื่นที่ว่ามันร่วมกันทำได้เหมือนที่เรากำลังนั่งเก็บขยะกันอยู่ตรงเนี้ย ก็แนวการเล่นก็จะต่างจากเกมโบโคโนทั่วไปนิดนึง สำหรับคนที่ดูจนจบนะครับ เราจะมีรางวัลให้นี่เลยโค้ด thank you มันบอกว่าโค้ดใช้ไปจริงๆพี่ใช้ไปแล้ว อ่ะ ดูนะ เห็นไหม thank you นะ ตัว T ตัว Y ตัวใหญ่ แล้วมีเครื่องหมายตกใจ แต่ไม่รู้ต้องตัวใหญ่ตามหรือเปล่า แต่มันคือโค้ด thank you เมื่อเรากรอกลงไป เราจะได้รับ EXP คูณ 2 10 นาทีนะครับ นี่คือรางวัลของโค้ดนั่นเอง โอเค จบ ตามนั้น ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า